อยากจะสอบถามค่ะอาจารย์เรื่องของเนี่ยค่ะขี้หูตันเลยค่ะอาจารย์ว่าขี้หูตันเนี่ยค่ะมันมีไหมแล้วมันเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ
อ่าต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่าขี้หูก็เป็นสิ่งที่มีตามธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนนะครับ
ค่ะ
ทีนี้มันจะตันได้ไหมก็ต้อง
ครับ
อืม
บอกว่ามีมีโอกาสตันนะครับ ไม่ว่า
อ๋อ
ครับ
มันเกิดจากการที่มันมีมีมาก มีมากแล้วมันก็สะสมอยู่ข้างในจนในที่สุดมันมันตันรูในช่องหูนะครับนะก็จะทำให้เราได้ยินลดลง
ค่ะ อืม
นะครับ หรือส่วนใหญ่ก็จะใช้คำว่าหูอื้อนะครับ
ค่ะ
หูอื้อนะแต่หูอื้อเนี่ยมันบางทีก็มีหลายความหมายนะครับ
อืม
อย่างที่
ครับ
ที่คุณโอ๊คบอกนะหูอื้อแปลว่ามีหลายหูหรือเปล่าก็คงไม่ใช่นะ
<chuckles>
ครับ
<laughs>
ครับ
หูอื้อก็บางท่านก็หมายถึงว่ามันแน่นๆความรู้สึกแน่นๆบ้าง ความรู้สึกตึงๆบ้าง หรือว่าอาจจะหมายถึงความรู้สึกว่าการได้ยินมันลดลงนะครับนะ
อา ครับ
อืม
ก็
ใช่
นะคะ
รวมความหมายของภาษาไทยก็รวมหมดทุกอย่างเลย หูอื้อนะครับ
อืม
อืม
ค่ะแต่อาจารย์คะขี้หูตันนะคะเราคือหูอื้อคือเราจะรู้สึกว่ามันตันก็คือต่อเมื่อมันอื้อเหรอคะหรือว่าจริงๆมันตันแต่ว่าเรายังได้ยินอยู่คะอาจารย์มันทำให้ศักยภาพการได้ยินของเราลดลงไหมคะ
ถ้าเกิดว่าขี้หูมันตันนะครับนะ หรือเกือบจะตันแล้วเนี่ย มันก็ทำให้ช่องหูเรามันเล็กลง
ครับ
หรือถ้าตันนี่ก็คือสนิทเลย มันก็จะเป็นตัวขวางไม่ให้เสียงอ่ะเข้าไปกระทบกับแก้วหูข้างในนะครับ
โอ้
แล้วก็ทำให้เรา
อืม
อืม
ได้ยินน้อยลงไป เพราะฉะนั้นก็จะมีอาการหูอื้อแน่ๆนะครับ
อืม
อืม
ครับ
อ๋อแล้วมันจะต้องเป็นพร้อมกันทั้งสองข้างไหมคะความตันหรือว่าเหมือนกับเนี่ยค่ะทุกทีเราจะรู้สึกว่าเราแขขอโทษนะคะเราเอามือถูตัวสมมติถ้าเรามีเหงื่อหรือมีขี้ไคลอ่ะแขนซ้ายกับแขนขวาแต่ในรูหูของเราเนี่ยค่ะเกิดขี้หูเนี่ยค่ะมันเท่ากันไหมคะปกติหรือว่ามันไม่เท่ากันอยู่แล้วคะ
เอ่อเวลาตันนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นทั้งสองข้างพร้อมกันนะครับนะมัน
ครับ
อ๋อ
ก็เกิดในคนปกติทั่วไปเนี่ยแล้วสบายดีเนี่ยมีก็มีโอกาสที่จะตันขี้หูตันได้นะครับ
ครับ
อืม
เพราะว่าในบางบางคนก็จะมีขี้หูค่อนข้างเยอะ
อืม
อืม
หรือว่าอาจจะมีรูหูที่เล็กกว่าคนทั่วไปนะครับ
ครับ
หรือในเจอในคนที่น้ำเข้าหูบ่อยว่ายน้ำบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
มันก็มีโอกาส
อะฮะ ครับ
นะครับ
อืม
ครับ
โดยเฉพาะที่สำคัญเลยนะครับที่เจอบ่อยที่สุดก็คือแคะหู
อ่ะ
บ่อยๆเนี่ยครับ
อาเหรอครับ?
ฟังดูอาจจะรู้สึกว่าอ้าว
เออ
ถ้าไม่แคะมันจะออกได้ยังไง อันนี้หมอ
ใช่
อาครับ
คงต้องเรียนว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแคะหูนะครับ
อ๋ออา
อืม
ๆ ครับ
อ้าวแล้วถ้าไม่แค่หูขี้หูจะออกมายังไงคะอาจารย์
คนก็ส่วนใหญ่ก็จะสงสัยกันว่าแล้วขี้หูนี่ต้องแคะไหมนะครับ ก็ต้องเรียน
อาใช่
ขี้หูเนี่ยเป็นของดีนะครับ
อ๋อเหรอคะ
มันคงไม่ได้เหมือนมันไม่ใช่เป็นของเสียของร่างกายขี้หูเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ต่อมสร้างขี้หูซึ่งคล้ายๆกับต่อมเหงื่อบนผิวหนังเราเนี่ยนะครับ
ครับยังไงครับ?
แต่เป็นต่อมพิเศษที่สร้างสารที่เราเรียกว่าขี้หูนะซึ่งมีคุณสมบัติที่จะช่วย
ครับ อืม
เรามนุษย์เราหลายอย่างนะครับหนึ่งก็คือเพิ่มความชุ่มชื้นในช่องหูนะทำให้เราไม่ไม่คันหูบางทีเราหูแห้งนี่เราคันนะครับหรือแล้วก็มีฤทธิ์ที่จะ
อ้าว
ต้าน เชื้อแบคทีเรียและเชื้อราโดยธรรมชาติด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการที่มีขี้หูอยู่ในช่องหูเนี่ย
ครับ
เป็นเรื่องที่ดีนะครับมันต้องมีบ้าง นะครับ
ครับ
อ่าการที่เราไปแคะมันเนี่ยนะครับถ้าเรา แคะแล้วมันสำเร็จมันออกมา ก็ แล้วมันไม่มีเลยเนี่ยก็คงไม่ดีนะครับ
อืม
แต่บ่อยครั้งที่เวลาเราแคะเนี่ยเราเรามองไม่เห็นใช่ไหมครับเราก็ใช้คอตตอนบัดก็ตามหรือใช้อะไรก็อุปกรณ์อะไรก็ตามเนี่ยนะครับ
ค่ะ ใช่
ครับ
ใส่เข้าไปก็จะเป็นการดันเข้าไปข้างในนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าขี้หูเนี่ยในช่องหูเราเนี่ยมันจะเป็นช่องเข้าไปแต่ขี้หูเนี่ยมันจะอยู่ทางด้าน
อา ๆ ๆครับ
นอกนะครับปลายทางด้านนอกของรูหูเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้อุปกรณ์แคะหรือดันเข้าไปเนี่ยมันก็จะดันเข้าไปข้างในลึกขึ้นนะครับ
ครับ อืม อืม
อืม
ทีนี้ขี้หูเรามันก็สร้างใหม่ทุกวัน
ค่ะอ๋อ
นะครับเราก็ดันทุกวันเหมือนกันมันก็เริ่มสะสมข้างในทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยทีนี้ก็ในสุดตันนะครับ
ใช่ครับ อืม อืม
อืม
อืม
ทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยแต่อาจารย์คะคนส่วนใหญ่ค่ะจะมีความรู้สึกว่าพอแคะไปอะค่ะถ้าสมมุติว่าใน cotton bud อันนี้ฟังจากคนที่เขาเป็นอะนะคะเขาก็บอกว่าถ้าเราแคะไปเนี่ยเราเห็นคราบเหลืองๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าอ่ะเราเนี่ย เอ่อขี้หูของเราเนี่ยค่ะมันได้ออกมาแล้วไอ้คราบเหลืองๆที่มันติดเนี่ยค่ะมันคือขี้หูหรือมันคือเหงื่อใครของเราคะหรือมันคืออะไรอะคะอาจารย์ แม้ว่ามันจะเป็น
อ่ามันคือขี้หูเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
ขี้หูก็เป็นส่วนประกอบของ ของอ่าที่สารที่ผลิตมาจากต่อมขี้หูแล้วก็มี เยื่อบุผิวเราที่มันลอกโดยธรรมชาติอยู่นะครับก็ผสมกันมา
ครับ
อืม
แต่ทั้งนี้ถ้าแคะออกปั่นออกมาแล้วมันมีสีเหลืองติดมาก็นั่นแหละขี้หูแหละครับแต่ก็
อืม
มันอาจจะติดมาบางส่วนแล้วมันอาจจะโดนดันเข้าไปด้วย
อ๋อ
หลายส่วนก็ได้นะครับ
คือ
อืม
คือแต่ละวันร่างกายเราก็ผลิตอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับยิ่งถ้าเราไปยิ่งแคะมันเนี่ย ในช่องหูเราก็จะไม่มีขี้หูใช่ไหมครับ
ค่ะ
ต่อมมันยิ่งสร้างเพิ่มมากขึ้นใหญ่เลย
ครับ
อ๋
มันก็ยิ่ง
อืม
อ
สร้างมาทดแทนนะครับเพราะนั้นยิ่งปั่นยิ่งเยอะยิ่งยิ่งแคะยิ่งมีโอกาสตันมากนะครับ
อา ทั้งที่
อืม
แต่ แต่ทั้งที่เราก็รู้สึกแบบมัน
มัน
มันคันน่ะ มันคันหูอะ มัน มัน โอ๊ย
มัน
ลอง
มันรู้สึกไม่สะอาดเราต้องเอาออก
แตะ ๆดูแล้วอุ๊ย มีเออมันมีเหมือนแผ่น ๆ เหลือง ๆ ติดนิ้วออกมาด้วย หรือว่ามันต้องทำ มันต้องทำความสะอาดหรือเปล่า ถึงจะแบบ เฮ้ย ดูแล้วสดชื่นหูจังเลย ผมใช้คำ <chuckles> ตลกไหมสดชื่นหู <chuckles>
คือ ก็คงต้องเรียกว่ายิ่งแคะยิ่งมันยิ่งปั่นยิ่งมันนะครับ
อ่าค่ะ
อา
ก็
ใช่
ครับ
ก็ยิ่งปั่นมันก็ยิ่งเยอะ
อ๋
ยิ่งเยอะก็ยิ่ง
อืม
อ
คันนะครับผมนะ
ครับ
อืม
เหมือนกับเรายิ่งเกาก็ยิ่งคัน
อ่า
อา ใช่ อาๆ
ค่ะ
ๆ
แต่แต่ทีเนี้ยค่ะอาจารย์คนส่วนใหญ่จะมีความรู้สึกว่าถ้าเราอะค่ะไม่เอาขี้หูออกเลยมันจะเป็นเหมือนประเพณีว่าถ้าเราสระผมอาบน้ำน้ำเข้าหูเราต้องหยิบ cotton bud สมัยก่อนมี cotton bud ไหมคะและและคนสมัยก่อนเขาไม่มีภาวะเหมือนมีหูตันหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะแล้วแล้วเขาทำความสะอาดกันยังไงอะคะ
อ่าก็ไม่ต้องทำอะไรเลยจะดีที่สุดนะครับ
อืม
อืม
แล้ว
ซึ่งซึ่งคนสมัยก่อนเขาอาจ
ทีนี้นี่ก็ก็จะ ที่เราใช้คอตตอนบัดเนี่ยส่วนใหญ่บางทีก็
ค่ะ
ครับ
มีปัญหาเรื่องน้ำเข้าหูใช่ไหมครับอาบน้ำ
ค่ะ
อา ใช่ ใช่ครับ
เอ๊ะแล้วน้ำเข้าหูบ้างจะทำยังไง
ใช่มันไม่สะอาดเหรอแล้วทำไม
อืม
จริงๆหมอก็แนะนำว่าเราเราสามารถจะซับด้วยผ้าขนหนูหรืออะไรแบบนี้ได้แต่ไม่ควรจะ
เราต้องเช็ด
อืม
ใช้อะไรที่แหย่เข้าไปลึกในช่องหูนะครับ
อืม
อะไรที่เล็กกว่ากว่านิ้วมือเราเนี่ยขนาดของนิ้วมือเราเนี่ยไม่ควรจะแหย่เข้าไปในในช่องหูเลยเราอาจจะใช้วิธีการซับนะครับและเกิดถ้าเกิดว่าเราหูยังรู้สึกว่ามันเปียกอยู่เพราะน้ำเข้าหูหรือไปว่ายน้ำมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
เป่าเป่าโดยใช้ลมที่ไม่แรงไม่รุนแรงมากเช่นพัดลมก็ได้ไดร์เป่าผมก็ได้นะครับก็ค่อยๆเป่าไปอาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ปลอดภัยกว่า
อืม
อืม อ
อ๋อื
ม
อ้าวถ้าไม่แคะไม่แกะไม่เกาแล้วเวลาตันคุณหมอทำยังไงอะคะการรักษา
ถ้ามันตันก็แนะนำให้มาพบแพทย์นะครับ
อืม
ครับ
ครับเพราะว่าแพทย์ก็จะมีเครื่องมือที่ใช้ดูแล้วก็เอาขี้หูออกนะครับไม่ว่าจะโดยการหยิบออกหรือโดยการดูดออกนะครับซึ่งเครื่องมือมาพบแพทย์นี่ก็เครื่องมือเราก็จะเราสามารถจะมองเป็นเห็นภาพเป็นสามมิตินะครับนะคือมันมีความลึกตื้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มีอุปกรณ์ที่เราเห็นตามอินเทอร์เน็ตจะขายกัน
ครับ
ค่ะ
เต็มไปหมดใช่ไหมครับ
อืม
ที่เอาไปส่องปุ๊บแล้วก็เห็นมี
อืม
ครับ
ในมีภาพใน YouTube TikTok อะไรเนี่ยนะครับเห็นขี้
ใช่ค่ะ
ครับ
หูแล้วก็เรารู้สึกว่าอยากจะซื้อมาลองบ้าง
อ่าขวดซื้อไหมคะ
ซึ่ง อ่ามันก็ราคาไม่แพงนะครับนะซื้อมาได้
อืม
ครับ
ส่องได้มันก็เห็นนะครับแต่เวลาเราแคะเนี่ยต้องอย่าลืมว่าพวกนี้เนี่ยภาพที่เห็นเนี่ยเป็นแค่สองมิติ
อืม
นะครับก็คือเราภาพเป็นแบนเราไม่รู้ความลึก
อืม อืม ครับ
นะครับการที่เราไปใส่เข้าไปเนี่ยโดยที่เราไม่รู้ความลึกก็มีโอกาสที่จะบาดเจ็บได้หรือไปชน
ครับ
ทำให้ทำอาจอันตรายกับแก้วหูได้นะครับคือต้องต้องไม่มีความชำนาญก็ต้องระมัดระวังนะครับก็จริงๆแล้วแนะนำให้ถ้ามีปัญหาพวกนี้ก็แนะนำให้พบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะครับ
อืม ครับเอ่อ
อืมค่ะ
แล้วเรา แล้วเราจะแยก แยกออกได้ยังไงครับว่า เราเกิดอาการหูตันแล้ว มันจะมีอะไรที่แบบบอกให้เรารู้ตัวไหมครับคุณหมอ?
หูตันส่วนใหญ่อาการเริ่มต้นก็คืออาการหูอื้อหรือได้ยินลดลงนะครับ
อืม
หูอื้อมา
ค่ะ
แล้วก็
ก่อนได้ยินลดลงตามมา
เหมือน
อะฮะ
เหมือนอืม
ครับ
ใช่ครับถ้ามันตันมากๆเข้ามันอาจจะมีการติดเชื้ออักเสบร่วมด้วยก็อาจจะมีอาการปวด
ที่ อืม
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 อา
นะครับ
อืม
แล้วก็บ่อยครั้งที่บางทีเราก็ไปแคะมันนะครับพอยิ่ง
อืม
อืม
แคะเนี่ยก็ทำให้เกิดแผลถลอกนะครับเพราะในช่องหูเราเนี่ยผิวหนังบางมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผิวหนังแล้วก็กระดูกเลยนะครับบางนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมันจะถลอกได้ง่าย
อืมอืม
อืม
นะครับ
ครับ
พอถลอกมันก็จะมีอาการติดเชื้อติดเชื้อมันก็มีอาการเจ็บนะเราก็จะเจ็บในหูครับ
ครับ
ค่ะอย่างที่อาจารย์บอกไปตอนช่วงต้นๆว่ามันทำให้การได้ยินลดลงรูหูเราก็อาจจะเล็กลงแต่ทีเนี้ยค่ะอาจารย์ถ้าสมมุติว่ามันมีคนที่แบบถึงขั้นอื้อแต่ก็ไม่รู้สึกตัวแล้วก็แบบได้มันแบบเอ่อเขาเรียกว่าไงอะคะได้ยินน้อยลงหรือว่า
อืม
บอดไปเลยไหมคะหมายถึงหูดับไปเลยช่วงหนึ่งมีไหมคะอาจารย์
ถ้ามันตันสนิทนี่ก็ได้ยินน้อยลงไปเยอะนะครับ ก็เรียกว่าหูอื้อเลย
โอ้
มีเหมือนกันที่บางทีมันค่อยๆสะสมหรือมันก็อื้อมาเรื่อยๆ คือเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันบางคนไม่รู้ตัวก็มี นะครับบางทีมาหาหมอว่า
อืม
เอ่อ หู หูซ้ายอื้อนะ อ่า เราส่องดูก็มี มีขี้หูจริงๆ อ่ะ หูขวาไม่ ไม่ได้บอกว่าหูอื้อ แต่มันก็สะสมมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ดูส่องดูอ้าวก็ตันทั้งสองข้างก็มี
ครับ
อ๋อเพราะว่าอย่างว่าความได้ยินมันแต่ละข้างมันไม่เท่ากันถูกไหมคะ
อ่า ใช่ครับผม
อ่า อาจารย์คะแล้วอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์คนที่มีภาวะเนี่ยค่ะขี้หูตันส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกลุ่มวัยอะไรคะที่แบบไปพบคุณหมอเป็นคนวัยทำงานหรือเป็นเด็กเล็กอะคะเพราะว่าอย่างบางคนอ่ะจะมีความรู้สึกว่าฉันน่ะไม่บางคนก็จะมีความรู้สึกว่าตอนเด็กๆอ่ะคุณพ่อคุณแม่แคะหูให้หรือว่าแบบนอนตักคุณพ่อคุณแม่เหมือนถือโอกาสอ้อนแล้วก็แบบปั่นหูให้พอโตแล้วก็แบบไม่ได้มีคนทำให้ไม่กล้าแม้กระทั่งแคะการที่เราไม่แคะไม่เช็ดหูเลยนี่มันตันไหมคะแต่อาจารย์บอกว่ามันเป็นไม่จำเป็นต้องทำอะไรก็ได้แล้วมันอยู่ดีๆมันตันได้เลยไหมคะ เพราะคนที่เขาแบบไม่เคยเอาอะไรไปเช็ดหูเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อย่างที่เรียนให้ทราบว่าถึงแม้เราไม่ทำอะไรเลยเป็นคนปกติสุขภาพดีเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสตันโดยธรรมชาติได้ แต่เราก็จะมีปัจจัยที่กระตุ้นทำให้มันมีโอกาสตันมากขึ้นนะครับ
อืม
อย่างที่เรียนบอกก็คือถ้าเรายิ่งปั่นหูทุกวันแคะทุกวันดันทุกวันเนี่ยก็มีโอกาสตัน
ค่ะ อืม
หรือคนที่
อืม
ว่ายน้ำเป็นประจำเนี่ยนะครับ แน่นอนขี้หูมันก็จะโดนน้ำใช่ไหมครับนะเหมือนก็จะถูกกระตุ้นให้สร้างมากขึ้น
อืม
นะครับ มันก็มีโอกาสตันมากกว่าคนทั่วไป นะครับเพราะฉะนั้นแต่คนที่ไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันเลยเนี่ยนะครับ
อืม
ไม่มีนิสัยที่จะไปแคะไปปั่นเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสตันน้อยกว่า
อ้าวอืมค่ะ
อืม
อ๋ออ่ะ
อืม
แล้วอาจารย์คะ
อ่า แล้วก็โดย
อืม
โดยทั่วไปก็มักจะเข้า เข้าใจผิดมากๆ ซึ่งหมอก็ แนะนำเป็นประจำโดยเฉพาะในเด็กเล็กนะครับ ในเด็กเล็ก
ค่ะ
นะ เราก็คุณพ่อคุณแม่ก็คิดว่าจะต้องคอยเอาขี้หูออกให้
เออใช่
ซึ่งจริงๆแล้วก็ เหมือนกันก็คือไม่ต้องทำอะไรนะครับ
อืม
ในเด็กเล็กกับขี้หูนี่เป็นของคู่กันใหญ่เลยนะครับ
อืม <clears throat>
อืม
ครับ
เพราะเราส่องเข้าไปเด็กก็รูหูก็จะเล็กนิดเดียวนะมันก็จะมีขี้
อืม
อืม
หูบ้างทำให้มันมา
อืม
บังอยู่นะครับ
อืม
นะซึ่งจริงๆ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ถึงมาหาหมอนะครับหมอเห็นมันมีขี้หูอยู่บ้าง เรา เรายังไม่ต้องเอาออกเลยครับ ยกเว้นในบางกรณีทางการแพทย์ที่เราจำเป็นจะต้องตรวจดูให้เห็นแก้วหูข้างในแล้วมันมีขี้หูมาบางบางส่วนอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
อันนี้เราก็ถึงหมอถึงพยายามเอาออกนะครับ
อืม
อืมค่ะ
อืม ก็ก็ก็ไอ้นี่ดีนะ
อาจารย์อืม
คือ คือในความ ความเคยชิน ความคุ้นชินของคนทั่วไปอะ ยังไงเราอาบน้ำสระผมเราก็ต้อง เฮ้ย
ต้องนิดนึงอ่ะอืม
ปั่นหูเสียหน่อย เออ มันความเข้าใจ ต ณ ถึงปัจจุบันผมว่าก็ยังมีคนเข้าใจว่า เออ ปั่นหูมันสะอาดกว่าที่จะแบบ
ใช่
คนที่แบบยังมีคำ ผมยังเคยได้ยินคำของผู้ใหญ่ พ่อรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยแหละ หรือตัวเราด้วยซ้ำไป เอ่อ ทำไมสระผมอาบน้ำเสร็จแล้วไม่ปั่นหู เดี๋ยวขี้หูมันก็ตันหรอก <chuckles> เคยได้ยินใช่ไหม เออ แต่ แต่ น พอคุยกับคุณหมอแล้ว มันกลับกันเลย ยิ่งปั่นมันยิ่งตัน โอ้ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยความเชื่อแบบเนี้ยที่คุณหมอเคยพบกับคนไข้อะ
มันดันเข้าไปใช่ไหมคะ
มันก็ต้องมีความเชื่อแบบนี้มาหา มา มาส่งมาถึงคุณหมอบ้าง แล้วคุณหมออธิบายยังไงครับ
มี มีเยอะครับผมนะแต่หมอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยก่อนที่หมอจะมาเป็นหมอเนี่ยหมอก็ไม่เคยแคะหูตัวเองนะครับผม
<chuckles> <clears throat> ครับ
อ้าวเหรอคะ
อ๋อ
ก็ไม่รู้ว่า คนอื่นก็แคะอะไรกัน เรา
อืม
ครับ
ขนาดไหนแต่หมอก็ไม่เคยแคะตัวเองเหมือนกันแต่แต่ก็
ครับ
ก็เป็นเรื่องปกติครับนะเพราะว่า จนเราเข้าใจคิดว่าไอ้ cotton bud เนี่ยมันไว้แคะหูด้วยซ้ำแต่จริงๆเนี่ยเขาผลิตมาเขาเขาไม่ใช้เขาใช้ทำอย่างอื่น
ใช่ อ้าวเหรอคะ
เขาใช้ซับใช้อะไรต่างๆเขาไม่ได้ใช้แคะหู
อ๋อ
เข้าใจมาตลอดว่าอย่างละสิ่งเนี้ยละเกิดมาเพื่อคู่กับหูเราโดยตรง
เออ ใช่ ๆ ๆ ไว้ทำความสะอาดหูเราเท่านั้น
ใช่ เพราะว่า
เออ
เรามีแชมพูสระผมมียาหยอดตาอันเนี้ยแหละ cotton bud เนี่ยแหละคู่หูเราแน่นอนอ๋อไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ เออ
อืม
เออ นะ
เอออาจารย์คะแล้วอย่างในคนทั่วไปเดี๋ยวนี้ค่ะเราจะเห็นเลยเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าบางคนก็ไปแสวงหาที่แคะหูและบางคนน่ะมีสปาขี้หูด้วยบางคนบอกหูเดี๋ยวนี้ต้องรับการดูแลเหมือนเราสปาเล็บสปามือใช่ไหมคะ
ครับ อา ครับ
มีสปาผิวสปาผมสปาหน้าอันนี้มีสปาหูด้วยจำเป็นไหมคะคนเราต้องทำ
คือก็ต้องเรียนว่า ต้องระมัดระวังนะครับนะ
อืม
ครับ
สปาหูเนี่ยก็ไม่รู้ว่าทำอะไรบ้างนะ
อืม
นะครับ
อืม
ถ้า มีการแคะมีการเอาอะไรแหย่เข้าไปก็แน่นอนมีโอกาสบาดเจ็บถ้าไม่ได้ทำโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ครับ
หรือว่ามีการเอา
อะไรเทเข้าไป
น้ำ สารสารต่างๆหรืออะไรพ่นเข้าไปหรือทาหรืออะไรต่างๆซึ่งอย่างที่เรียนให้ทราบว่าผิวหนังข้างในมันก็บอบบางแล้วก็บางมากติดเชื้อได้ง่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตัวที่หมอก็ ดูคนไข้มาเรื่อยๆก็ก็มีที่ไปสปามาแล้วมีปัญหามานะครับก็ก็มีครับผมนะก็
โอ้
โดยส่วนตัวก็คงว่าต้องบอกว่าระมัดระวังก็แล้วก็ไม่ได้แนะนำไม่ใช่เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำนะครับ
อ่ะเอ๊ะคราวนี้ขอรบกวนค่ะอาจารย์อย่างคนไข้ของอาจารย์นะคะเขาเป็นอะไรอะคะ
อืม
ก็ไปสปาหูมาเนี่ยแหละครับ
แล้วไปโดนแบบผลกระทบคือหูมัน
อ่ามันก็เขาหมอก็ไม่รู้เขาทำอะไรแต่ก็มันก็มีบาดแผลข้างในอะไรแบบนี้นะ
อ๋อเออใช่ค่ะทีนี้เขามีแบบแล้วก็แบบถ่ายรูปกันแบบสนุกสนานเหมือนดูแบบซาดิสเหมือนเหมือนคลิปบีบสิวคลิปตัดเล็บ เล็บเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์แล้วนอกจากเนี้ยค่ะเนี่ยล่าสุดเนี่ยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมามีจดหมายมาที่บ้านปุ๊บอะจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งหนูเชื่อว่าทุกคนก็คงมีอะไรเงี้ยหยกเชื่อว่าทุกคนมีก็คือว่าเนี่ยมีโปรแกรมตรวจสุขภาพหนึ่งในนั้นคือการตรวจสุขภาพหูค่ะอาจารย์คนเราทุกทีเราจะบอกตรวจสุขภาพประ
ครับ
อ่า
จำปีเราต้องตรวจปอดตรวจฟันตรวจอะไรเราเข้าใจแต่หูเราจำเป็นต้องตรวจสุขภาพประจำปีไหมคะ
ครับ
อ่า ก็ต้องเรียงตามนี้ถ้าตรวจโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือโดยโรงพยาบาลหรืออะไรที่ที่ มีมาตรฐานนะครับ อันนี้มันสามารถทำได้ แต่ถามว่าจำเป็นต้องตรวจไหม แน่นอนว่าหูก็เป็นอวัยวะที่สำคัญของมนุษย์ใช่
อืม
ครับ
ไหมครับ
ค่ะ
เรามันมีหน้าที่ตั้งหลายอย่างนะ ที่สำคัญคือเราต้องได้ยินด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะ มันมีหน้าที่รับการได้ยินการทรงตัวอะไรต่างๆ ทีนี้เนี่ยทุกคนจำเป็นจะต้องไปตรวจเป็นประจำไหม
ครับ
หมายถึงว่าสุขภาพดีแล้วจำเป็นไหม ก็คงบอกว่าคงไม่ไม่ไม่ได้ทุกคนนะครับ
อืม
ครับ
ปกติเนี่ยในคนปกติเนี่ยถ้าเราจะตรวจก็ เราจะดูเรื่องการได้ยินว่ามีปัญหาไหมนะครับ โดยเฉพาะในคนที่มีความเสี่ยงหรือในคนที่อายุเยอะนะครับ
ครับ
ถ้าตัวเองสงสัยว่า
อืม
หู มันไม่ค่อยได้ยินนะหรือมันสื่อสารหรือฟังไม่ครบถ้วนนะ
อืม หูเป็นสาว
อา
ครับ หรือว่าแล้วว่ามีอายุที่เยอะพอ
ครับ
อืม
สมควรนะครับ หรือมีครอบครัวหรือกรรมพันธุ์ที่หูตึง
ค่ะ
ค่อนข้างเร็วนะครับ อันนี้ก็แนะนำไปตรวจเช็คได้นะครับ
ครับ
ถ้าความหมายของหมอว่าตรวจเช็คสุขภาพหูก็คงประมาณนี้ เราไปดูว่าเป็นมีอะไรไหม และโดยเฉพาะ เรื่องตรวจการได้ยินดูว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ
อืมอ๋อ
หรือในเด็กในวัยเรียนนะครับ นะที่มีปัญหาว่า เอ๊ะ สงสัยว่าจะได้ยินหรือเปล่าได้ยินไม่ชัดนะครับ เพราะมันมีโรคของหูหลายอย่างที่
ครับ
มันไม่มีอาการอะไรนะ แล้วเรามองจากภายนอกก็ไม่เห็นใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าสงสัยว่ามีปัญหาเรื่องการได้ยินอันนี้ต้องไปตรวจพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
อืมค่ะ
อืม
อาจารย์คะมีคุณผู้ฟังทางบ้านค่ะรบกวนถามอาจารย์มาแบบนี้ค่ะคุณผู้ฟังชื่อพี่สุพัฒน์นะคะถามมาทาง Facebook Live ของเรานะคะถามว่าผมขอรบกวนอาจารย์ครับว่ายาละลายขี้หูนะครับคือยาที่ใช้แล้วเนี่ยขี้หูจะออกมาเลยไหมคะแบบแข็งเป็นก้อนใหญ่ๆราวกับหัวเข็มหมุดนี่แสดงว่าหยอดเข้าไปเนี่ย เอ่อไม่พอใช่ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเวลาใช้ยาละลายขี้หูนะคือต้องการให้ขี้หูออกง่ายใช่ไหม และเวลาแคะออกง่ายใช่ไหมหรือเราควรต้องทำยังไงในการใช้อะค่ะ
ครับผม คือยาละลายขี้หูก็คือยามันมีหลายประเภทหลายชนิดด้วยกันนะครับ ซึ่งก็คือสารเคมีที่มีคุณสมบัติในการที่จะทำให้ขี้หูเนี่ยมันอ่อนตัวลง จากที่มันแข็งนะครับ
ครับ
หรือว่าแห้งแข็งติดนะ มันก็มีคุณสมบัติทำให้มันอ่อนลง
อืม
แล้ว ทีนี้อ่อนลงมันจะออกมาเลยไหมมันมันไม่ไหลออกมาหรอกครับ พอมันอ่อนลง
อืม
มันก็ อาจจะค่อยๆออกมาโดยธรรมชาติอยู่แล้ว อย่างที่เรียนให้ทราบว่าขี้หูมัน คอยผลัดออกมาทุกวันตามธรรมชาติอยู่แล้ว โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะครับนะมันจะ
อืม
ครับ
ค่อยๆค่อยเลื้อยออกมาเองอ่ะเอาจริงๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันสมมติมันตันนะหายาหยอดยาละลายขี้หู
อืม
นะครับ ตามร้านขายยานะนะครับ
ค่ะ
หยอดแล้วมันยังไม่ดีขึ้นนะครับหยอด หรือหยอดแล้วมันอื้อกว่าเดิมหรือมีอาการอื่นๆเนี่ยก็แนะนำให้ไปหาหมอนะครับเพราะหยอดไปมัน
อืม
อืม
ทำให้นุ่มเฉยๆแต่มันยังไม่ออกมาหรอกครับ
อ๋อทำให้นุ่ม
ครับ
มันไม่ใช่ยาอันตรายที่คนต้องสั่งโดยแพทย์ใช่ไหมคะยาละลายขี้หู
อ่าไม่ไม่ใช่ยาอันตรายนะครับมีขายตามร้านขายยาทั่วไปนะแต่ต้องร้านขายยาที่มีมาตรฐานทั่วไปนะครับก็เป็นยาละลายขี้หูธรรมดานี่แหละครับ
และขนาดในการใช้อะค่ะอาจารย์เพราะว่าอย่างค่ะอย่างคุณพี่คนนี้ที่ถามมาคือเขาก็คงอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วที่หยอดไปเนี่ยมันนิ่มแล้วหรือมันต้องมันจะยังไงคะมันจะทันทีไหมหรือต้องใช้ปริมาณมากไหมหรือยังไงคะ
อ่า โดยทั่วไปก็ต้องหยอด หยอดอยู่หลายครั้งนะครับแล้วก็หยอดสักหนึ่งสัปดาห์
อืม อืม
ครับ
หยอดไปเรื่อยๆนะครับเช้าเย็นเช้าเย็น นะครับมันก็จะทำให้นิ่มขึ้นแต่ถ้าหยอดแล้วมัน
อ๋อ
มันขี้หูมันก็ยังอยู่ข้างในมันยังไม่ออกมาครับ
อืม
ก็ ถ้ามันยังไม่หายนะครับก็มาหาหมอ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ครับ
ส่วน
<clears throat>
ส่วนพี่คนหนึ่งบอกว่าคือแบบว่ามีความเข้าใจว่าขี้หูเนี่ยมันคือขี้ฝุ่นใช่หรือเปล่า คือสิ่งที่เรา
ไม่ใช่ครับผม
อืม อ๋อแล้วอาจารย์คะอย่างเงี้ยค่ะพอสมมุติว่าวิธีที่เราจะแบบคือทำความสะอาดเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยใช่ไหมคะอาจารย์ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรแต่ว่าคนก็จะมีความรู้สึกว่าหูว่ามันไม่สะอาดไม่สะอาดคือจริงๆหูเราอะคำว่าสะอาดหรือไม่สะอาดมันมีดัชนีชี้วัดเหมือนผิวเหมือนผมเราไหมคะ
อ่าคือคือพอเราเข้าเราเข้าใจว่าพอมันขึ้นชื่อว่าขี้อย่างเงี้ยมันต้องสกปรกนะครับขี้หู
ใช่ค่ะใช่
อา
แต่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า
ใช่ๆ
ear wax
อืม
wax มันเป็น wax นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าขี้หูไม่ใช่ของที่ไม่ดี
ครับ
อืม
ควรจะมีมีอยู่ตามธรรมชาติ
ครับ
นะครับของมนุษย์ทุกคนแล้วก็ไม่ใช่ของเสียเนาะ
ค่ะ
ก็ ไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยสรุปหูเราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยครับผมถ้าไม่มีปัญหาอะไร
อืม
อืม
ก็คือปล่อยแต่เราก็ไม่ใช่จำเป็นว่าต้องไปสปงสปาด้วยคือมาพบคุณหมอเมื่อหูเราได้ยินน้อยลงอย่างนี้จะดีกว่า
ใช่แล้วครับ
ใช้ดัชนี
ถ้ามีอาการผิดปกติเช่น หูอื้อนะปวด
<clears throat>
ได้ยินลดลงเวียนหัว
ครับ
หรือมีน้ำไหลจากหูนะครับ
ครับ
หรือคันในหูหรือมีปัญหาอะไรก็ตามนะครับอันนี้ก็แนะนำพบแพทย์ดีกว่าครับผม
อืมค่ะ
ครับ
อืมแล้วเอออันเนี้ยค่ะอาจารย์ขอเลยขอรบกวนถามแชร์ค่ะบางคนแบบบางคนแคะหูจนแบบลึกไปมากๆจนกระทั่งแบบเลือดออกแล้วค่ะอาจารย์พอเลือดออกเนี่ยค่ะมันอันตรายไหมคะแคะหูจนเลือดออกเพราะหลายๆคนบางครั้งแบบปั่น cotton bud อุ้ยมีเลือดติดออกมาด้วยอะไรเงี้ย
ก็อันตรายสิครับนะถ้า
อืม
ลึกลงไป มากๆเลยก็มีโอกาสโดนแก้วหูหรือทำให้แก้วหูทะลุได้นะครับ
อืม
ก็เจอมาแล้วทั้งนั้น นะครับแต่ถ้าโชคดีหน่อยก็อาจจะไม่ถึงแก้วหูแต่ก็ในในผิวหนังในช่องหูน่ะก็ก็มีแผลแล้วเลือดออกตรงนั้น
อืม
ครับ
อืมแต่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างที่อาจารย์บอกค่ะยิ่งยิ่งแคะยิ่งมันเนาะน้องโอ๊กเนาะแคะมันแคะก็แคะเข้าไปแคะเข้าไปอะไรเงี้ย
ครับก็ต้องต้องระมัดระวังโดยเฉพาะให้คนอื่นมาแคะให้เราเนี่ยนะครับ
ใช่
โอ้
อะฮะ
แต่อันนี้ไว้
ผมเคยเห็นสมัยก่อน
ไว้ใจคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะอย่างนั้น
อะฮะ ผมเคยเห็นสมัยก่อนนะครับเอ่อก่อนถ้าไอ้รุ่นคุณปู่คุณย่าเขาจะใช้อะไรนะไม้แค่หูที่เป็นแบบเหมือนเหล็กเหมือนเหล็กอลูมิเนียม
อ่าใช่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 เป็นช้อนๆเล็กๆอืม
ตัวงองอครับ เออแบบนั้นน่ะ อืมเคยเขาบอกว่าเขาบอกว่าเอ้ยใช้แบบนี้ดีกว่าคันธบัตรอีกมันมันจริงไม่จริงนะคุณหมอ
ปลอดภัย หรือเปล่า เออ
<laughs> ก็ยิ่งอันตรายกว่าอีกครับ
โอ้
อ๋อ ครับ
คือไม่ไม่ไม่เป็นอะไร
เพราะว่าเป็นเหล็กใช่ไหม
ไม่เป็นอะไรเขาก็ก็ดีไปไม่ไม่ไม่เป็นข่าวครับนะแต่เป็นอะไรก็มาหาหมอมีแต่หมอที่เห็น
อืม
อืม
นะครับ ก็
อืม
ค่ะ
แสแสดงว่าอะไรก็ไม่ควรเอาไปแคะเอาไปแกะเอาไปเกาในหู
แคะ อืม
เลยเด็ดขาด
ใช่แล้วต้องครับ ถูกต้องครับ
ความบอบบางมันมันค่อนข้างที่จะบอบบางกว่าผิวหนังด้านนอกนะคุณหมอเนาะมันก็เลยแบบอาการอักเสบอะไรก็
ใช่ครับ
อาจารย์คะ
อาจจะมีได้
มีคุณผู้ฟังทางบ้านค่ะอันนี้ถามมาอีกช่องทางหนึ่งค่ะว่าและถ้าสมมติว่าการได้ยินเสียงค่ะลดลงอะค่ะมันลดลงอย่างชัดเจนหรือมันค่อยๆลดลงค่ะอาจารย์เพราะบางคนเราจะได้ยินว่าเราเปิดเหมือนเหมือนเราฟังอ่า แต่ก่อนเลยขอโทษนะคะเรียกภาษาโบราณเหมือนเดิมซาวเบลหรือว่าหูฟังอะไรต่างๆเวลาเราฟังเพลงหรืออะไรเนี่ยค่ะเราจะ
อ่าครับ ครับ
เราจะรู้สึกว่าเราเปิดดังขึ้นแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันยิ่งดังขึ้นดังขึ้นเนี่ยแปลว่าหูเราเนี่ยลดลงไหมคะการได้ยินของเราค่ะอาจารย์เขาถามว่ามันมันวัดจากนี้ได้ไหม
น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ เราเราง่ายๆเลยก็คือ เอ่อ เสียงดัง
อืม
อ่าแล้วเรา หรือคุยกันนะครับนะหรือสนทนากันเนี่ย แล้วก็ เราไม่ได้ยินนะครับ โดยเฉพาะเอ่อเวลา
ครับ
ในที่ที่อึกกระทึกครึกโครมหรือคนเยอะๆเสียงรบกวนเยอะๆนะครับ
อืม
ครับ
อันนี้เป็นต้นหรือไม่ก็คือเปิดทีวีดูทีวีแล้วต้องเปิดทีวีเสียงดัง นะครับ จนคนอื่นทักนะสมมุติว่าเราเราเห็นว่าโอ๊ยทำไมเปิดเสียงดังจังอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
อืม
มากกว่าปกติ อันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนว่าเอออาจจะมีปัญหาเรื่องการได้ยินนะครับ
อืม อ๋อ
อืม
อันนี้มีคุณผู้ฟังบอกว่าเคยไปให้คุณหมอแคะหูมาค่ะ พอแคะหูไปปุ๊บ โอ้โห รู้สึกโล่งหูโล่งทวารทั้งห้าเหมือนโล่งเลย อันนี้จริงไหมคะ คือเราก็ไม่รู้ความรู้สึก
<laughs>
อันนี้คือเป็นความรู้สึกฟินหรือว่าเป็นความรู้สึกแบบสบายใจ
นั่นก็น่าจะจริงนะครับ เพราะว่าบางทีมันก็ตันไปเราก็หูอื้อมานานเป็นเดือนไม่รู้ตัวนะครับว่าจริงๆแล้วมันได้ยินน้อยลงไปตั้งเยอะแล้ว
ครับ
อืม
พอออกปุ๊บมันก็ได้ยินชัดแจ๋วขึ้นมา
ครับ
อ๋อ เป็นความสบายใจส่วนตัวนะคะ
อืมครับ
อืม
คุณผู้ฟังแอบถามมาไม่แอบหรอกฮะก็ขอถามมาฮะ เออบอกว่าเชื้อโรคมันจะมีโอกาสเข้าทางหูได้หรือเปล่าครับคุณหมอ
อ๋อแน่นอนครับ ก็ถ้ามันเป็นแผลเชื้อโรคก็เข้านะ
อืม
อ๋อ
ก็เป็นหูเราเรียกว่าช่องหูอักเสบหรือหูชั้นนอกอักเสบนะครับนะ
อืม
ครับ
อืม
มันสามารถเข้าไปลึกกว่านั้นได้นะครับ ถ้าแก้วหูทะลุมันก็เข้าไปในหูชั้นกลาง เข้าสู่หูชั้นใน นะหรือลุกลามไปถึงสมองก็ยังได้เลยนะครับโรคของหูเนี่ย
อืมครับโอ้
อืมค่ะ
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อะฮะ
ใช่แล้วบางคนมีคนถามค่ะอันนี้แต่แต่อันนี้หยกเคยเป็นมดเข้าหูค่ะมันก็เกิดขึ้นได้ถูกไหมคะอาจารย์อืม
อะฮะ
มันมัน
ได้หมดเลยครับมดแมลงต่าง
โอ้
อืม
ๆนะมีมีหมดเลยครับ
<chuckles> ผมเคยแมลงเข้าหูอะ
เออแล้วมันไม่แต่ขอโทษนะคะแล้วแมลงนั้นนะคะมันไม่ได้ตายคาหูเราเหรอคะหรือมันยังชอนชัยเข้าไปมันหาทางออกไม่เจอหรือมันไม่มีไฟฉายเหมือนโดเรมอนมันเลยออกไม่ได้ค่ะ
เออเคย <chuckles>
<laughs> ส่วนใหญ่มันไม่ตายเลยครับเพราะมันเข้าไปแล้วมันก็ไม่ได้เจออะไรใช่ไหมแต่มันเจอทางตันมันก็จะค้างอยู่ข้างในครับ
อืม
นะเพราะว่ามันออกมาข้างนอกมันก็เจอนิ้วเรา
ครับ
อืม
มันก็เข้าไปละค้างอยู่ข้างในนะครับเผลอๆมันก็ทำให้เราเอ่อ
อืม
เจ็บ
อ๋อ
นะส่วนใหญ่มันก็จะกัดบ้างดิ้น
ครับ
ใช่
บ้างนะครับ
ใช่ แล้ว
หรือเอ่อ มีทำให้เกิดเสียงเราก็ได้ยินเสียงมันกุกกุกกักอยู่ข้างในเพราะมันดิ้นนะครับนะ
ใช่ ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็คือทำให้มันตายก่อนนะ
อืม
อ่า
นะครับตายก่อนเนี่ยเราก็จะหยอดโดย
ครับ
ใช้ใช้พวก oil base หรือว่าเป็นเราเรียกอะไรดี baby oil ก็ได้นะครับหรือน้ำมัน
ค่ะ
ครับ
พืชนะนะครับตาม
อ่าค่ะ
ครับ
ครัวเรือนก็มีใช่ไหมน้ำมันพืช
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ที่มันมันๆนะครับก็จะทำให้มันพวกนี้มันก็จะขาดอากาศหายใจแล้วมันก็ตายแล้วก็ไปหา
ค่ะ
อ๋
หมอ
แต่ม
ไปเอาออกนะครับ
อหยอด
แต่
การหยอดเนี่ย ต้องถามต่อเลย มันหยอดเยอะขนาดไหนคุณหมอ?
อืม
เต็มรูหูเลยครับ
ค่ะ
อ่ารู้สึก
เต็มรู
อ๋อ
ง่ายๆก็คือ
อา
คือน้ำเข้าเต็มนะครับเรา
อ๋อ
ครับ
อื้อเต็มหูเลย
อ๋ออ้าวแล้วแล้วเวลาเอาออกล่ะคะอาจารย์เราตะแคงแล้วมันน้ำออกหมดไหมคะหรือเราต้องอ่ะสุดท้ายมา
อืม
cotton bud เช็ดหูเช็ดหูอีกไหมคะ
หมอว่าถ้าถึงขนาดแมลงแล้วก็หยอดเราเราช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นคือคือถ้ามันยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมันก็ทำอันตรายกับเราได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะ
ครับ
ถ้าปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็ใช้น้ำมันอย่างที่หมอบอกนะครับแล้วก็ไปหาหมอ
อือฮึ
อืม
ครับเพราะมันคงไม่ออกเองครับ
ครับ
อ๋อก็คือต้องเอาให้ ตัวมันเห็นออกจะจะเลยว่าออกมาแล้ว
อ่าใช่ครับ
อืมอย่าปล่อยให้มันตายเองเพราะมันไม่ตายอืม
ครับ
อืมนะคะนี่เป็นการแก้ไขปัญหาที่ถูก
อืม
หรือถ้าใกล้โรงพยาบาลมากก็รีบวิ่งไปหาหมอก่อนเลย
วิธี อ๋อค่ะ
ครับ
อันอันเนี้ยอันเนี้ยเคเคยแล้วก็จะได้ยินเสียงเหมือนมดเดินปัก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 โอ้โหแล้วก็จะอย่างที่อาจารย์บอกเลยค่ะก็จะใช้นิ้วก้อยเราคิดว่า
เออ
เอาล่ะน้องมดจะต้องตายแน่นอนแต่ว่ามดก็ยังไม่ตายหรือตะเราแล้วก็เอาน้ำไปหยอดในหูอ๋อน้ำไม่ใช่ต้องเป็นออยเออตอนนั้นผ่านมาได้ยังไงก็ไม่รู้
อ่า น้ำมันมันมันไม่ตายครับแมลงต่างๆมันว่ายน้ำ
อ๋อ
อืม
ได้
น้องน้องโอ๊คใช้อะไรคะตอนนั้น
ตอนนั้นเหรอ
บอกคุณหมอสิ
ตอนนั้นก็น่าใช้น้ำแหละมั้ง จำ ถ้าตอนเด็ก ๆ แล้วครับ ตอนนั้น เด็กๆถ้าจำไม่
อ๋อ
จำไม่แม่นนะ แต่ว่าน่าจะเป็น น้ำหรือน้ำ น้ำ น้ำมันมะกอก อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ จำ จำ
อ๋อ
อ่า
ไม่แม่นนะครับ แต่ว่าก็เคยแหละแต่ก็เป็นแมลงตัวตัว
ครับ ตาม
ตัวพอสมควรเลย ไม่ใช่มด ไม่ใช่ยุง ไม่ใช่อะไร นี้ด้วย
ใช่
เออ
<chuckles> เป็น
ครับ
ก็ไม่
แมลงพวกแมลง
ส่วนใหญ่ตำรา
เข้าใจ
ปีกแข็งอะ
ตำราก็จะเขียนว่าหรือว่าที่เราเรียนมาก็จะบอกน้ำมันมะกอกนะครับเป็นเพราะว่า
อา ครับ
ตำราแพทย์นี่ก็เขียนโดยชาวต่างชาตินะ
อืม
นะครับ
ครับ ใช่ ๆ
ก็เขามีเขาใช้น้ำมันมะกอกแต่บ้านเราถ้าไม่มีน้ำมันมะกอกก็ไม่ต้องไปหาน้ำมันมะกอกครับน้ำมันพืชอะไรก็ได้นะครับ
อา
ขอให้เป็นน้ำมันเป็นพออืม
อา
นะคะก็ก็จะช่วยให้แมลงตายได้มีคุณผู้ฟังทางบ้านบอกแมลงมันชอบไฟต้องเอาไฟส่องมันไม่ออกอะสิคะพี่ใช่ไหมคะอาจารย์
<chuckles>
ต่อให้มีไฟฉายมันมันก็ไม่ออก
ก็ไม่แน่
อืม <chuckles> มันคงไม่ออกมามั้งครับ
มันไม่ออกนะคะค่ะวันนี้นะคะเราแบบว่าได้รับเกียรติคือไม่อยากกวนอาจารย์มากวันนี้อาจารย์อุตส่าห์แบบมาเข้ารายการแห่งของของเรานะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะที่อุตส่าห์สละเวลาแล้วมาให้ความรู้กับเรานะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะอาจารย์
ครับ ครับผม
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับสวัสดีนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะนะคะที่จบไปนะคะคือคุณหมอดาวินนะคะเยาวพลกุลนะคะนายแพทย์เชี่ยวชาญนะคะโรคสอกโสตศอนาสิกศูนย์การแพทย์เฉพาะทางโสตศอนาสิกโรงพยาบาลราชวิถีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะคะ